สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุไฟทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุไฟก็คือผู้ที่เกิดราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ สวัสดีชาวสองด้วยละกันนะคะ มาดูกันเลยว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วง1ถึง15 กรกฎาคมนี้นะคะ 2564 นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวม เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ ก็ ถ้าไม่ตรงกับใครนกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ8 เหรียญนะคะ พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟเหมือนคุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ คุณหาเงินคุณโฟกัสเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกนกรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย ชาวธาตุไฟคุณ มีความรู้สึก สม่ำเสมอกับใครบางคนอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังแบบ คบคุยอยู่นะคะ ในบางท่านก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุยกันเรื่อยๆนะคะอาจจะมีความสม่ำเสมอในความรู้สึกที่คุณให้กับเขาอะนะ ตัวคุณเองอะนกมองว่า จากหน้าไพ่นะคะ ที่เปิดมาคุณอาจจะไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยหรือชัดเจนนะคะ คุณรู้สึกดีกับเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ใช่สำหรับคุณมากๆนะคะ คุณถูกใจเขานะคะ เขาก็ถูกใจคุณเช่นกัน รู้สึกว่าคนคนนี้คลิกมากๆ เคมีตรงกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์เหมือนกับ ยังไม่ชัดเจน ยังไม่มีสถานะนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ก็พยายามที่จะแบบ ใช้ความคิดนะคะ ใช้ สมองนะคะ มากกว่าความรู้สึกนะคะ โอเค มาต่อกันนะคะ <laughs> สายเข้าค่ะทุกคน เขามาส่งของ ก็คือ นกมองว่าชาวธาตุไฟอะ ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกดีแหละ รู้สึกรักนะคะ กับเขา แต่คุณค่อนข้างที่จะเก็บอาการ คุณไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แล้วก็ อาจจะด้วยความที่ คุณยังไม่รู้จักเขาดีพอ หรือมีความแบบ เป็นเจ็ดดาบ คือคุณ อาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาในทุกๆด้านทุกๆมุมนะคะ คุณก็อาจจะมีความแบบ ไม่ไว้วางใจเขานะคะ พยายามที่จะใช้เหตุใช้ผลนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ก็คือ ตัวเขาเองอะค่ะตัวเขาเองก็ ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆนะคะคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆเขาเป็นคนที่ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะคะคนที่คุณคุยด้วยนะคะเป็นชาว เมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือว่าชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนะ น้องมองว่าตัวเขาอะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้าหาชาวธาตุไฟเองมากๆเลยนะคะ แต่ตัวเขาเองในบางครั้งก็ยังเหมือนกับ ดูเราอยู่เหมือนกันเฝ้าดูสถานการณ์อยู่เหมือนกันอยากจะมาก็มาอยากจะหายก็หายเหมือนกันคนคนนี้นะคะทำให้ชาวธาตุไฟรู้สึกประมาณนี้นะ ปัญหาความสัมพันธ์นกมองว่า อาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วอยากจะให้ความสัมพันธ์ มันมีความสุขแล้วก็สมหวังในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะแต่ตอนนี้นกรู้สึกว่ามันนิ่งจนเกินไป นะ สี่ดาบก็คือ ความสัมพันธ์อะ มันจะยังไม่ขยับไปไหนนะคะ ไม่ขยับไปไหนนิ่งๆนะคะ ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังอะไรลักษณะนี้นะคะอันนี้ก็คือพลังงานความสัมพันธ์โดยรวมนะคะของ ชาวธาตุไฟนะทีนี้เรามาดูดีกว่า เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟคะคนคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟ หกดาบความรู้สึกของเขาเองนะคะStrength เขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขามันมีความแตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะต่างกันในเรื่องของ ภาษาในเรื่องของ ศาสนาวัฒนธรรมอะไรก็ตามนะวัยก็ได้นะ เขาก็รู้สึกว่ามันมีความยากลำบากอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะแต่เขาเหมือนพยายามเขายังอยากสานต่อความสัมพันธ์กับคุณนะมันเป็นสามเหรียญน่ะ นะ ต่อให้มันมีความยากลำบากมีอุปสรรคใดๆก็ตามเขายังอยากจะ สานความสัมพันธ์กับคุณคบกับคุณคุยกับคุณอยู่นั่นเองนะคะ เขาอาจจะยอมให้กับคุณก็ได้คนคนนี้นะเพราะอะไรเพราะเขาเป็น strength นะ เขาอาจจะเป็นสิงโตนะคะที่แบบ ไม่ค่อยยอมใครดื้อซุกซนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขายอมให้กับคุณนะคะสำหรับ ชาวธาตุไฟ ขอดูนะคะว่าคุณนะคะชาวธาตุไฟรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ นกพยายามพูดเสียงดังนะ <laughs> อย่าว่านกเอ็ดเสียงนะ10ถ้วย จริงๆคุณก็แฮปปี้มีความสุขนะคะกับความสัมพันธ์นี้แต่ในบางครั้งคุณก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังคุณอาจจะมองว่ามันเป็นอะไรที่ฝันไปหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหมนะคะแล้วก็ คุณมองว่ามันมีอุปสรรคมีปัญหาในความสัมพันธ์หรือว่า ขอดูห้าไม้หน่อย6ถ้วยในบางท่านคุณคิดว่าเรื่องของวัยเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้หรือไม่งั้นนะอีกกรณีหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์คนเก่าๆนะคะไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ที่ยังมีการ เข้ามายื้อกันอยู่ก็ได้ติดต่อกันอยู่ก็ได้นะคะ มาดูนะคะว่า เขาอยากจะบอกอะไรชาวธาตุไฟบ้างคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ในบางท่านคุยกับ ชาวราศีพิจิกนะชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะหรือว่าคนที่ อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติก็ได้นะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ช่วงนี้เหมือน อยู่ไกลกันไหมถ้าไม่อยู่ไกลกันเหมือนความสัมพันธ์มันนิ่งๆเงียบๆไปนะคะ ถ้าตอนนี้มันนิ่งๆเงียบๆไปเหมือนกับเขาอยากจะบอกว่าเขาทำงานก็ได้นะ เขายังรอคอยที่จะเจอคุณเขายังคิดถึงคุณนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคุณยังเป็นคนสำคัญ ยังอยู่ในใจเขานะคะนกมองว่า เขาจะมาหาคุณนะคะเขาอยากเจอคุณ เขาคิดมากเรื่องของคุณนะคะ The Hermit เขายังดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่เรื่อยๆนะคะเขาอาจจะส่องคุณดูคุณอยู่นะคะเก็บข้อมูลของคุณอยู่ก็ได้นะคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาเช่นกัน นะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย The Tower Hangman The Moon ขออีกใบ7เหรียญ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะก็ยังคงความนิ่งนะคะความคลุมเครือไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างอยู่ นะถ้าตอนนี้มีการแบบ เงียบนิ่งกันไปหรือคุณมีปัญหากันเนี่ยนกมองว่ายังจะไม่ได้เคลียร์กันนะยังอยู่ในสภาวะอารมณ์ของความคิดมากนะคะการอยู่คนเดียวต่างคนต่างอยู่นะคะในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็คิดมากนะคะคิด กับความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอายังไงต่อดีคิดวนคิดซ้ำนะคะ นะในบางท่านทะเลาะกันในบางท่านเงียบนิ่งห่างกันไปมีปัญหากันเนี่ยมันยังคงยังไม่เคลียร์นะในช่วงนี้นะคะ 1-15 กรกฎาคมนี้ยังไม่มีการเคลียร์อะไรกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาว ธาตุไฟโอเคนะคะมาดูคนโสดกันบ้างค่ะ มาดูคนโสดกันบ้าง คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เก้าเหรียญขึ้นมาเลยนะคุณโสด ว้าวจะได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนเหรอคะเนี่ยหรือเจอคนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆ5ไม้ ชาวธาตุไฟ โอ้โห ชาวธาตุไฟช่วงนี้คุณค่อนข้างมีความโดดเด่นมีเสน่ห์เอามากๆเลยนะคะแล้วในเรื่องของการเงินว่าการเงินคุณดีมากๆนะคะคุณดูแลตัวเองได้ดีคุณค่อนข้างที่จะ อาจจะมีความสุขอยู่กับตัวเองได้ด้วยดีด้วยนะคะชาวธาตุไฟนะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ อันนี้ ได้เงินได้ทองนะคะได้เงินก้อนก็ได้นะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะในแบบที่ พัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ที่เข้ามา แต่ในช่วงนี้ คนโสดนกมองว่ามีเสน่ห์นะด้วยความที่เป็น1เหรียญกับ9เหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะคะ มีความดูแลตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะถ้าไม่เจอคนที่ใช่คุณก็อาจจะ ไม่เอาก็ได้คุณดูแลตัวเองได้นะคะคุณมีความมั่นคงและหนักแน่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะ อาจจะมีคนเข้ามารุมมาตุ้มคุณเห็นไหมคะ มีแต่คนเข้ามาอยากจะให้คุณเปิดประตูหัวใจให้กับเขา นะ เนี่ยเข้ามา รุมมาตุ้มคุณนะคะนกมองอย่างนั้นนะคะชาวธาตุไฟมีเสน่ห์มากๆนะคะในช่วง 1-15 นะคะ กรกฎาคมนี้นะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า มีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมเอ่ยคนโสด มีใครเข้ามาไหม10ถ้วย King of Cups King ถือดาบ เด็กถือไม้ นกมองว่า อาจจะมีคนเข้ามานะคะเข้ามาแต่ก็ต้องดูดีๆนะคะว่า เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะเข้ามาก็เหมือนจะ จริงจังนะอยากจะสานความสัมพันธ์นะคะกับชาวธาตุไฟแต่นกมองว่าชาวธาตุไฟยังไม่พร้อมนะคะที่จะ ชัดเจนในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณอาจจะคุยแหละแต่ดูสถานการณ์ไปก่อนคุณอาจจะเฉยๆนะคุยได้แต่ ยังไม่อะไรว่าจะเป็นอะไรกันจะคบกันไหมอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ6ถ้วยนะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยแล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งถ้าคน ชาวธาตุไฟนะคนโสด อาจจะมีคนเก่าๆนะคะกลับมานะคะให้คุณต้องคิดตัดสินใจนะคะคนที่ คุณยังรู้สึกดีๆกับเขาน่ะเขาอาจจะเข้ามาเพื่ออยากจะ สานความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะคนเก่าๆคนในอดีตนะคะคุณก็สับสนคิดมากเหมือนกันว่าจะให้โอกาสเขาดีไหมนะคะคุณก็กำลังดูอยู่ว่า เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะเขาจะมีความพยายามมากแค่ไหนที่จะเข้าหาคุณที่จะมาง้อคุณหรือคืนดีหรือว่าทำอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้างถ้ากลับไปนะคะ คุณการกลับมาครั้งนี้นะคะของเขาคนนี้ถ้าเกิด อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้ชาวราศีมีนนะคะชาวธาตุน้ำชาวธาตุดินนะคะขึ้นมาหมดเลยนะ เนี่ยชาวธาตุลมก็ได้คือตัวคุณเองอะชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะคิดนะคะอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่าจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าชาวธาตุไฟเองก็จะให้โอกาสที่เขาจะอาจจะ take action อะไรบางอย่างว่า อยากกลับเข้ามาจริงๆไหม เขาจะทำให้คุณอะรู้สึกมีความสุขมากแค่ไหนนะคะกับการที่เขาจะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเขาจริงจังไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็อยู่ในช่วงที่ชาวธาตุไฟอ่ะอาจจะ ต้องพิจารณาแล้วดูการกระทำของเขานะคะสำหรับคนที่กลับมานะโอเคนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงวันที่1ถึง15นะคะกรกฎาคมนี้นะคะขอขอบคุณนะคะทุกการรับชมรับฟังเลยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะสวัสดีค่ะ